เอาไป Happy birthday กินไง
ร้องดิ Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday เดี๋ยวเหรอ ให้เราต้องร้องสองรอบไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ไม่
เฮ้ยเปิดประตู
ไม่
ตายห่า
ไม่
เป่าทีอันดี
เปิดพัดลมไป
เป่าแล้วมันติดดูเลยเป่าแล้วมันติดเลย
ซื้อนี่ซื้อเทียนมาจาก
เอ้ยการเปิดพัดลมนะ
เออซื้อ
เฮ้ยอย่าเลย เอาให้หมดเป่าให้หมดอธิษฐานอธิษฐาน
ไม่ทันแล้ว
ค่อยเอาครั้งเดียว
ค่อยเป่าหมดหมดยังหมด
นั่งดูมันกระพริบแล้วไปติดเลย
แล้วมึงตัดเค้กตีเทียน
เทียนเลย
เทียนนี้ซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหม
เจมมึงเป่าไม่หมดแล้ว
ไม่ต้องแดกแล้วเค้ก
มามามากลับบ้านกลับบ้านเจมเป่าเค้กไปกลับบ้าน
เดี๋ยวกูมากินพรุ่งนี้นะ
เช็ดตู้เย็นไว้ให้กูด้วย
นั่งเลยบอกกินไป
ควันเต็มเลย
เย้เอา
เอ้ย
นัดเป่าดิให้ช่วย
กูเป่าไฟติดเราเนี่ย
ลูกพัดลม
เค้กไปแล้ว
เอาพัดลมเล่นเหรอ
เจมมึงเอาน้ำลายเลียที่หัวเทียนนะ
อย่าอย่า
เป่าเป่าอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวยังเดี๋ยวยังไปไปไป
แม่ตาแม่ตา
เป่าไปแล้ว
เอากุญแจรถไปจี้ ไปของมึงอ่ะ
โอเคแล้วครับเสร็จสิ้นภารกิจการเป่าเค้ก
อ่านี่เราจะได้กินการเทียนแล้วครับ
โคตรนาน
สิ้นสุดภารกิจการเผาเค้ก
Mission complete
หลังจากเราได้เป่าเค้กแล้วเราก็จะมากินเทียน เออเราเป่าเทียนนี่หว่า
เทียนอร่อยมากเลย
เป่าเค้กแล้วเราจะกินเทียน
กูนั่งเงี้ยเป็นวัน
เอาแบงค์ถ่าย
จาก
ถามกูนี่
จากละงูบ้านไอ้จียังแกะไม่ได้เหรอ
โอ้
ทำไมฮะ
เลยว่า
ร้อนมาก
ไหนว่าช็อกโกแลตละลายเลย
มึงดูเทียนก่อนเลยเอาไปเล่นบ้านสักอันได้ไหมเทียนยาวากูว่าถือยากเลย ใส่ถุงดีกว่า
โอ้ยเล่นเทียนโอ้ย
อ่ะมีดอยู่ไหนแล้ววะ
กูจะเอาไอ้ลูกแดงๆ
เบสหายเฮ้ยมึงเอาไป
สักตัวแบบไทวังซัมซุงฮีโร่
ใครก็ได้
ฮีโร่
พ่อกับแม่กูทีนึงไม่ใช่อ่ะ
มึงอะต้องเป็นคนเอา
Electronics.
มันทำไร
ไม่มีอะไรทำเปิดฟังเพลงนี้ เออนี่รุ่นพี่ผมนะครับปีที่แล้วนะครับนี่คือหัวหน้าห้องเรานะครับหัวหน้าห้องรุ่นพี่ผมนะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับอิเล็กทรอนิกส์ของเรา
ว่างว่างจัด
มันสองร้อยสิบสี่คนมือ
มันจำเพลงไม่ได้เบอร์ เฮ้ยนั่นอย่าไปทำตามมัน
ไม่แน่ไม่แน่
เจ้าจิตใจอะไรยิ้มเลย
หลายเพลงนะพวกเรา
ตายเป็นเค้กงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
จับมือร่วมนะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวจับมือร่วมกันเลย
น่าฟินมากเลยสัตว์
อย่านับโอ้ย
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยันในสัตว์ ตกใจเลยเบ้ง
คิดว่าเทียน
พ่อเทียนอยู่นู่น อะไรของมึงบ้าง
กูลื่น
นี่เราทำเอง ไม่มีเลยทำเนี่ยตอนแก้มสองกูกู
ของกูเลยนะ
ของกูนึกกูเนี่ยที่ไปทำความสะอาดหลังวัดแหน่ เห็นเห็นว่ามันเข้ากับ
เอ็มกันกับแล้ว
เห็นว่าพอฟังเพลงแล้วเข้ากับเพลงดีก็เลยเอามาใส่ ใส่ไว้เล่นๆไม่มีเลยทำ
กลับแล้ว
กันไม่กลับแล้ว มันบอกเอง
งั้นเดี๋ยวชนะก็ต้องอยู่ที่นี่สินะ
ไม่อยู่ กลับบ้านเองนะ นะกินก่อนนะมึงกูสาวว่ามึงอยู่ไหน กินยัง
น่าจะไม่ได้สาม
กินยัง กินยัง
เข้ากับเพลงไม่ปัง
กินก่อนไหม เลยก็ได้
แก้มสอง
กินไหมอ่ะ
มาแล้วนะ
กินไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
กินไหมพรุ่งนี้ไหม
เป่าเค้กเรียบร้อย
นี่เอานี่อันนี้ไม่สกปรก
เอาก็เป็นจุดต่อด้วย
เมื่อกี้มึงบอกมึงจะกลับไป
เดี๋ยวกู
ที่บ้านเนี่ย
ที่หน้ารถเดี๋ยว อ่ะจุดก่อนแล้ว
เฮ้ยดีมากได้
เดี๋ยวมันจุใส่มือ ไปละ
ไปไปตามไปเลย ตามไปเลย
เปลี่ยนเพลงทำไม
แต่งเส้นทำทาง
เฮ้ยมึงเอาแผ่นซีดีติดหางมึงก่อน มึงเอาแผ่นซีดีติดหางมึงก่อน
คนเห็น
รถชนไม่ได้
นี่กูแปะเทียนไหมล่ะ
เออเอาละ ได้ได้
นี่ไงกับหมอผีเลยกู
อะไรทิ้งแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
การสอดสู้ของเด็กคิงสตัน
ไอ้แบงค์ไม่ตายก่อนใส่หมวกกันเนาะ
อ่ะ
พี่นัทไม่หอมแก้มทีบ๊ายบาย ขับรถดีๆอ่ะ เฮ้ยอย่าขึ้นรถบ้าหมูอ่ะไอ้เหี้ยตั้งสองแสนเลยอ่ะ
สองแสนวิว ไอ้ตัวเสื้อขาวโตกว่า
โกงไงโกง
โอ้ มันใหญ่กว่าด้วยไอ้สัส
อ๋อพอละ
ฮะ
มันตัดยากมันเป็นน้ำไอ้มันเป็น
บอกโตกว่าโตกว่า
กดไหนนี่
ช็อกโกแลต